โอเค record นะครับห้าสี่สาม
ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาในเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ตุลาฮาโลวีนนะครับชาวลัคนาราศีมังกรคุณนะครับมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนการเงิน ส่วนดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์นั้นยังคงตรีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีมังกรราหู นะครับโยกหน้าดาวศุกร์ดาวเกตโยกหลัง และทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถออกคำพยากรณ์ได้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงเดือนที่คุณเองนั้นนะครับจะมีความรู้สึกเอื่อยๆในช่วงต้นๆเดือนแต่พอหลังจากวันที่สิบตุลาคมไปแล้ว คุณก็จะมีความขยันขมีขมันมากขึ้นกับการงานหรือว่าภาระหน้าที่ที่คุณเองจะต้องรับผิดชอบ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ หนึ่งถึงห้า นี้อาจจะเอื่อยๆหน่อยแล้วก็พูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนด้วยนะครับ หกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้า happy ขึ้นตามลำดับ สิบ ยี่ เอ่อ สิบหกถึงสิบห้า แล้วก็ สิบเอ็ด เอ่อ สิบ สิบหกถึงยี่สิบ เออนะครับ การเงินการทองจะขยับดีขึ้น นะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงสามสิบเอ็ดเลยช่วงนั้นนอกจากการงานจะมีความสำเร็จดีแล้วอาจจะได้มีการเดินทงเดินทางหรือทำอะไรต่างๆทำให้คุณมีความ active มากยิ่งขึ้น ในเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกความรักขยับดีกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกจะมีความรู้สึกเบิกบานกับความรักมากยิ่งขึ้นใครที่มีปากเสียงทะเลาะไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้มีโอกาสจะกลับมาคืนดีหรือมาพูดคุยกันดีขึ้นส่วนใครที่ นะครับยังโสดอยู่นะครับมีโอกาสที่ความรักจะแช่มชื่นในช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังความรักไม่ค่อย happy นัก ถ้ามีแฟนหรือคบหาใครก็มีโอกาสที่จะทุกข์ใจหรือคุยกันแล้วสื่อสารกันแล้วมีความรู้สึกว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าที่ควร ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับช่วงปลายปลายเดือนนะครับน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ช่วงนั้นจะอารมณ์เสียง่ายอย่าไปรับปากอะไรใครง่ายๆหรือว่าไปแสดงอารมณ์กับใครมากจนเกินเหตุเกินงามเพราะนอกจากจะไม่ส่งผลดีแล้วจะทำให้เราเองรู้สึกไม่ค่อย happy กับตัวเองได้เหมือนกัน อะไรที่มันเป็นเรื่องหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆมองข้ามได้ก็มองข้ามไปเลยจะได้ให้สัมพันธภาพในเรื่องของงานนั้นมันยืดยาวได้ต่อไปนะครับ เรื่องของการเงินคุณยังจะมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตัวดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะถึงแม้จะเป็นประแต่ในความหมายตรงนี้หมายความว่าได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลาภผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินได้เงินกินเปล่าหรือว่ามีโชคดีในเรื่องของการเงินนั่นเองในเดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรภาพโดยรวมๆยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดาวอังคารไปเป็นประนะครับแล้วก็ดาวอังคารไปเป็นนิจนะครับต้องบอกชาวลัคนาราศีมังกรว่าพยายามควบคุมเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดนึงมักจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายแล้วก็พยายามระมัดระวังเรื่องการพูดคุยเจรจาในเรื่องการค้าขายอะไรที่ทำให้เราพูดออกไปแล้วทำให้ถูกมองในแง่ลบก็พยายามเลี่ยงๆเลยนะครับพูดดี นะครับเงินทองก็เข้ามาอย่างมากในช่วงเดือนตุลาคม นะครับฉะนั้นพยายามเลือกคำพูดเลือกเลือกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เจรจาแล้วไพเราะหรือฟังแล้วคนที่ฟังเขา happy เขาไว้รับรองการเงินการทองเข้าดีแน่ๆนะครับ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรโชคดีกับดวงชะตาในเดือนตุลาคมตุลาฮาโลวีนอย่าลืมติดตามนะครับดูดวงดีในทุกช่องทางนะครับดูดวงดี Bright ที วี Bright Today นะครับแล้วก็ของซินแสหมิงในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยเช่นกันฟังไว้ดูไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตขอให้โชคดีครับสวัสดีนะครับ
คัดครับ
หนึ่งนาที
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล